ต้อนรับเข้าสู่รายการ Chelsea Everyday กับผม BEER CFC นะครับ วันนี้คืนวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้เราก็มารีวิวสั้นๆนะครับ กับเกม FIFA Club World Cup รอบแบ่งกลุ่ม นัดที่ สาม หรือว่านัดสุดท้ายเมื่อเช้าวันที่ผ่านมานี้เองนะครับ เชลซีเข้ารอบได้สำเร็จเรียบร้อย สวยงามด้วยเส้นทางน่าสนใจมากๆ วันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับ รวมถึงบทสัมภาษณ์หลังเกมของ เอนโซ มาเรสกา และอัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะที่เชลซีมีเอี่ยวมีอะไรอัปเดตไหมเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ ก็ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามแล้วใครยังไม่ได้ติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาล่ะครับไปกันเลย ก็ขอพูดถึงเกมเมื่อคืนนี้รีวิวสักนิดเดียว สาม ประตูของเชลซีนะก็ต้องบอกว่าสวยงามตอนที่จัด สิบเอ็ด ตัวจริงมาผมเห็นตั้งแต่ เจ็ดโมงกว่านี้ด่ากันขรมใช้คำนี้เลยดีกว่านะครับว่าจัดกันมาอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเราดูแถลงข่าวก่อนเกมของ เอนโซ มาเรสกา เรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะ rotation นะเพียงแต่ว่าหลายๆตัวที่เราอยากจะให้ลองใช้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้นักเตะที่จะขายก็เลือกที่จะมาใช้งานไม่ว่าจะเป็นคริสโตเฟอร์ กุนคูหรือว่าเคียร์แนน ดิวส์บิรีฮอลนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับด่าก่อนเกมแต่จบแบบ happy ending นี่ผมก็โอเคนะครับขอพูดถึงสามประตูสั้นๆนะครับโตซินอาราบิโอโยก็เป็นกองหลังที่คุ้มค่าอีกคนนึงนะป้วนเปี้ยนกับลูกกลางอากาศหลายครั้งและสุดท้ายเนี่ยก็ทำประตูให้เชลซีขึ้นนำได้จากการมงย้อนไปเสาแรกนะนาทีสี่สิบห้าบวกสามนะครับโทซินเบิกฤกษ์ประตูชัยให้เชลซีทำให้เกมเนี่ยเล่นง่ายขึ้นจนกระทั่งเลียมดีแลปมาทำประตูที่สองในนาทีที่ทดเวลาทดเวลาครึ่งแรกไปแล้วห้านาทีนะครับก็อาจจะมีคอมเมนต์กันนิดหน่อยว่าผู้รักษาประตูมันไข่ตายยืนนิ่งไม่พุ่งไม่ปัดเลยหรือไงนะง่ายเกินไปหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าในส่วนของเลียมดีแลปโชว์ให้เห็นคลาสของความแข็งแกร่งการไปกับบอลได้พลิกบอลแล้วที่สำคัญก็คือการยิงอย่างมั่นใจถึงแม้จะไม่ได้ห่างตัวมากนะครับเน้นเข้ากรอบแต่ว่าถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยคือผู้รักษาประตูบอกตรงว่าอ่อนแหละอย่างลูกสุดท้ายที่โดนเทริกจอร์จยิงก็ปัดไม่อยู่นะครับแต่ลูกที่สองเนี่ยผมก็สังเกตว่าไม่ได้ world class ขนาดนั้นที่จะพุ่งไปก่อนหรืออะไรก็หนึ่งคือค่อนข้างช้าสองก็คือเขาทิ้งน้ำหนักตัวไปทางขวาแล้วถ้าเป็นคนที่เล่นประตูแล้วช้าๆแบบผมเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าอะเราทิ้งน้ำหนักไปทางขวาปุ๊บกลับมาไม่ได้ละปล่อยเลยดีกว่าก็เลยได้แต่เซฟด้วยสายตานะครับผ่านประตูเข้าไปเงี้ยก็เลยดูเหมือนเอ้ยยิงง่ายจังเลยแต่จริงๆเราต้องมองตั้งแต่จังหวะที่เข้าทำแล้วของเลียมดีแลบก็ส่องให้เห็นคลาสบอลนะที่มีแววจะพัฒนาไปได้อีกเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเชลซีผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จสำหรับ FIFA Club World Cup ในปีนี้นะครับแต่ที่สำคัญ เนี่ย นักข่าวถามก่อนหน้านี้นะคุณน่ะอาจจะมีโอกาสที่จะจบอันดับสองแล้วก็ต้องไปเจอกับเบเยิร์นมิวนิกนะครับเอนโซ มาเรสกาได้พูดไว้ก่อนเกมว่า เอาโฟกัสไปที่นัดสุดท้ายนี้ก่อนให้ผ่านรอบนี้ไปได้ก่อน นะครับแล้วรอบต่อไปค่อยว่ากันไม่ว่าคุณจะพูดถึงปารีสไม่ว่าคุณจะพูดถึงบาเยิร์นนะครับขอดูเป็นนัดต่อนัดก่อนละกันนะครับถ้าผ่านเข้ารอบไปแล้วค่อยมาคุยกันเรื่องบาเยิร์นแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าเชลซีไม่ต้องเจอบาเยิร์นซะงั้นแล้วเส้นทางเนี่ยค่อนข้างจะสดใสด้วยนะเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับเส้นทางของเชลซีที่จะเล่นตั้งแต่รอบสิบหกทีมสุดท้ายนี้จะเป็นยังไงบ้าง นะครับก็ สามประตู สามศูนย์ พูนสวัสดิ์สวยงามจากเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะแฟนบอลเชลซีคงจะ happy ending สำหรับรอบแบ่งกลุ่มแล้วตอนนี้ เราก็คงโฟกัสไปถึง เส้นทางในรอบน็อกเอาท์ นะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงรอบน็อกเอาท์เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูสรุปผมอยากจะแวะมานิดนึงสำหรับ บทสัมภาษณ์หลังเกมของเอนโซ มาเรสกา นะครับเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูสักนิดนึงนะเขาบอกว่า ฟอร์มการเล่นถือว่าดีไม่ง่ายเลยโดยเฉพาะก่อนที่เราจะได้ประตูแรกนะครับพวกเขาก็คือตูนิสตั้งรับแน่นมากนะครับเราต้องใช้ความอดทนพอสมควรแต่พอได้ลูกแรกนะเกมก็เริ่มเปิดมากขึ้นแล้วก็ง่ายสำหรับเรานะครับมันง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มาเรสกาเนี่ยยังพูดได้พูดถึงการ rotation ด้วยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นไม่ได้เลยที่จะไม่หมุนเวียนนักเตะเพราะเราต้องเล่นทุกๆสามวันในสภาพอากาศแบบนี้คือสภาพอากาศร้อนจัดด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยต่อให้เทพมาจากไหนพวกเขาก็ไม่สามารถเล่นได้ทุกเกมนะครับสำหรับคนที่เก่งๆคนที่ผลงาน ได้ดีเนี่ยก็คืออาจจะต้อง มีการ rotation แล้วก็ต้องพักบ้างอยู่ดีนะครับซึ่งการ rotation ก็จะทำให้อีกหลายๆคนเนี่ยก็สามารถมีเวลาพักผ่อนแล้วก็หมุนเวียนลงมาเล่นได้นะครับตอนนี้เอนโซ มาเรสกาได้โฟกัสถึงเป้าหมายต่อไปเขาบอกว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการพักฟื้นฟื้นฟูพลังงานนะครับแล้วก็ไปโฟกัสที่นัดหน้าเราต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะครับตอนนี้ถ้าพูดถึงคู่แข่งในรอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยคือเบนฟิก้านะครับเชลอ่าบาเยิร์นในเข้าอันดับสองเฉยเพราะนั้น มาเรสกาพูดถึงเบนฟิก้าบอกว่าเราไม่ประมาทนะครับเรารู้ดีว่าเบนฟิก้าเป็นสโมสรระดับท็อป ทั้งผู้จัดการทีมแล้วนักเตะก็ยอดเยี่ยมมันจะเป็นงานหนักแน่นอนนี่บอกงานหนักตั้งแต่เกมตูนิสแล้วนะ แต่ตอนเนี้ยจากที่มีสามสิบสองทีมก็หายไปครึ่งหนึ่งแล้วเราคือยังแข่งกันไม่ครบนะทั้งหมดแต่ว่าเราอ่ะผ่านเข้าสู่รอบสิบหกแล้วแปลว่าเราไปรอแล้วจะมีผ่านเข้ามาแค่ครึ่งเดียวเพราะนั้นเป้าหมายต่อไปของมาเรสกาก็คือ ผ่านเข้าไปสู่รอบแปดทีมสุดท้ายหรือว่ารอบก่อนรองชนะเลิศให้ได้ประมาณนี้เขาไม่อยากจะดูยาวๆอยากจะให้ดูกันไปแบบนัดต่อนัดนะครับแต่ว่าเราอ่ะจะดูกันยาวๆเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่า เส้นทางของเชลซีเนี่ยยาวๆจะเป็นยังไงนะครับ หลายคนอาจจะเห็นแล้วว้าว น่าจะสดใส น่าจะไปได้ลึกนะครับ คือจริงๆแล้วมันก็ ห้าสิบห้าสิบ ส่วนหนึ่งอะผมไม่ได้หวั่นในเรื่องของเส้นทางของคู่แข่ง แต่เราหวั่นในเรื่องของการทำทีมของเราเอง การจัดตัวของเราเอง แล้วก็โค้ชของเราเองนั่นแหละนะครับ ตอนนี้เนี่ยโค้ชสามารถพาทีมเข้ารอบได้นะครับ จบสวยในรอบแบ่งกลุ่ม ไม่รู้ว่าจะเอาความมั่นใจหรือจะจัดอีโก้มาแบบจัดเต็มอีกหรือเปล่านะครับ แต่สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการ rotation ที่เราจำเป็นที่จะต้อง rotation จริงๆ อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ แต่เรื่องของการจัดตัวก็ต้องว่ากันไปนัดต่อนัด ที่สำคัญเกมเมื่อเช้านี้ไม่มีนิโคลัสแจ็กสัน เกมหน้าก็ยังจะไม่มีนิโคลัสแจ็กสันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลียมดีแลปก็น่าจะได้ลงตัวจริงแล้วก็สร้างผลงานกันไปแบบยาวๆนะครับ อ่ะ เรามาดูคร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าดูตารางเนี่ย คือผมก็ไม่ได้เปิดเต็มหน้าจอนะ บางทีไอ้ เอ่อ ไอ้สกงสแกนอะไรนี่ผมบังอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตเอาแคปชั่นหลบนิดนึงแล้วกันนะ ทุกคนจะได้เห็นนะครับ สำหรับนี่ทางมุมล่างซ้ายนะครับ โปรแกรมแพลนของเชลซีตอนนี้เนี่ยก็ประกบคู่เชลซีจะไปเจอกับเบนฟิก้าในคืนวันเสาร์นี้นะครับ คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด แต่ว่ามันเป็นเวลาตีสามของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ก็คือต่อเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า นั่นเองนะครับ แต่ว่าคู่แรกนะครับ พาลไมรัสจะเจอกับโบตาโฟโกก่อนในคืนวันเสาร์เวลา ห้าทุ่มนะครับ แล้วยาวไปต่อเช้าวันอาทิตย์ในเวลาตีสามก็จะเป็นคู่เชลซีกับเบนฟิก้า ซึ่งสองคู่นี้เนี่ยใครชนะก็จะได้มาเจอกันในรอบ แปด ทีมสุดท้าย เพราะนั้นตอนนี้ถ้าเราดูเส้นทางแค่นี้นะครับ เชลซีเจอเบนฟิก้า ถึงแม้จะบอกว่าเราไม่ประมาทแหละ แต่ว่าเบนฟิก้าเราก็ไม่ได้เคยกลัวหรือว่าแพ้ทงแพ้ทางอะไรขนาดนั้นนะครับ เอนโซ เฟอร์นันเดซ เราก็จัดมาแล้ว ซื้อมาแล้ว ไม่ใช่อะไรนะ แต่เบนฟิก้าเนี่ย เชลซีเจอไม่เคยกลัว ที่น่าสนใจก็คือถ้าเกิดว่าเราผ่านเบนฟิก้าได้เนี่ย รอบ แปด ทีมสุดท้าย มีสิทธิ์เจอพาลไมรัสนะครับ แล้วก็โบตาโฟโกที่ทำผลงานได้ดีทั้งสองทีมเนี่ย ก็เป็นทีมจากอเมริกาใต้ที่ทำผลงานได้ดีในทัวร์นาเมนต์นี้นะ ในสภาพอากาศที่ร้อนแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูอีก เขาเรียกว่าอีก สี่ ทีมที่เหลือของฝั่งซ้ายนะครับ ว่าจะมีใครผ่านเข้ามาบ้าง แต่ว่าอย่างน้อยๆถ้าเราเล็งไปที่ฝั่งขวา เราก็จะเห็นว่าปารีสไปเจอกับอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยอยู่คนละสายกันเลย แล้วก็ ฟลาเมงโกทีมแชมป์กลุ่มของเราเนี่ยก็ต้องไปเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เพราะนั้นของแข็งของหนักสองทีมเนี้ยไปอยู่คนละฝั่งแล้ว ถ้าจะมีโอกาสเจออีกทีนึงก็คือรอบชิงชนะเลิศเลย แต่ก็ยังมีอีกหลายทีมนะครับ ทั้งกลุ่ม E กลุ่ม F กลุ่ม G กลุ่ม H นะครับ ที่เราก็จะมีสิทธิ์ได้เจอในฝั่งนี้ แต่อย่างน้อยรอบถึงรอบแปดทีมสุดท้ายเราเห็นแล้วนะครับ ตอนนี้มีสี่ทีมนะครับ คู่แข่งของเรา เพราะนั้นตอนนี้โฟกัสกันไปที่นัดต่อนัด ก็เชียร์กันไปนะครับ ผมสำหรับผมเองมองว่าเชลซีมีโอกาสที่จะเข้าถึงรอบรองชนะเลิศสูงมากตอนนี้ เรายังไม่ต้องถึงรอบชิง เอาพูดถึงรอบรองชนะเลิศก่อนนะครับ มีโอกาสสูงมาก เพราะนั้นแค่อย่าอินดี้แล้วใช้ของที่มีให้เป็นประโยชน์ก็พอสำหรับ เอนโซ มาเรสกา นะครับ เรามีดีพอ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ มีดีพอที่จะเจอได้ทุกทีม แล้วถ้าเราจะเป็นแชมป์อ่ะ ทีมที่จะเป็นแชมป์ มันก็จำเป็นจริงๆที่จะต้องเจอได้ทุกทีมเหมือนกันนะครับ เราอย่าไปกลัว ไม่ได้บอกว่าเราเก่งกว่าใคร แต่ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ละตอนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับรีวิว FIFA Club World Cup นะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะ เราก็จะไปส่องกันนิดนึงที่เกี่ยวข้องกับเชลซี เอาโดยตรงก่อนละกันนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเชลซีโดยตรงก็คงจะเป็นเกปาอาริซาบาลากานะครับ ที่ก็ here we are ไม่ใช่ here we go นะ เพราะนั่นคือ ฟาบริซิโอ โรมาโน ซึ่งผมก็ดูแหล่งข่าวจาก ฟาบริซิโอ โรมาโน เองก็จริงแต่ผมรายงานในรายการของเราก็จะเป็น here we are นะฮะ ก็เกปาได้บรรลุข้อตกลงในการย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลจะเป็น backup ให้กับดาวิดลายานะครับ ด้วยราคา ห้า ล้านปอนด์ ซึ่งทางเชลซีก็โอเค กำขี้เดียวกำตด แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าหนงค่าเหนื่อยแล้วตอนนี้ก็ปล่อยไปให้สำรองอาร์เซนอลก็ถือว่าโอเคสำหรับเชลซี ส่วนเกป้าจะโอเคไหมผมไม่รู้แต่ตอนนี้คุณย้ายข้ามฝั่งลอนดอนไปไปอยู่ฝั่งทีมสีแดงแล้ว เราก็เป็นศัตรูกันในสนามนะครับ ส่วนอีกคนนึงถ้าผู้รักษาประตูที่มีข่าวกับเชลซีก็คือไมค์เมยองเนี่ยผมได้ฟันธงไปแล้วว่าเชลซีจะไม่เดินหน้าดีลนี้ต่อนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางด้านของทาเร่นะผู้อำนวยการสโมสรเอซีมิลานก็ออกมา confirm อีกเสียงหนึ่งว่าไมค์เมยองจะอยู่กับมิลานต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับ ก็มีสโมสรจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยสนใจแหละ แต่เราตกลงกันไม่ได้นะครับ วงเล็บจะใครที่ไหนแล้วก็เชลซีนะที่ติดต่อไป ตกลงไม่ได้ก็เลยตัดสินใจเก็บไมค์เมยองไว้นะครับ อยู่ต่อกันไปอีกหนึ่งฤดูกาลเป็นอย่างน้อยสำหรับฤดูกาลหน้า เพราะนั้นก็จบเรื่องของผู้รักษาประตูฟันธงลงสกอร์ก็คงจะไม่ไม่มีอะไรต้องติดตามเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปถึง ทางฝั่งของอ่ะที่มีข่าวเฉียวๆบ้างละกันเบนจามินเซสโก้นะครับซึ่งในซัมเมอร์นี้เนี่ยทางเชลซีไม่ได้โฟกัสไปในเรื่องของเบนจามินเซสโก้มากนักถึงแม้ผมอยากได้ส่วนตัวบางคนก็ไม่อยากได้อยากได้เกียวเคลงเกียวเคเลสนะครับเบนจามินเซสโก้ล่าสุด นะครับก็ ในโซเชียลมีเดียของเขาก็ได้ติดตามอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ หลายๆสื่อหลายๆสำนักก็รายงานว่าอาร์เซนอลพยายามที่จะปิดดีลใกล้แล้วนะครับอะไรแล้วต่างๆนานาอันนี้เราก็ปล่อยไปผมว่าตอนนี้ไม่ได้มีความคืบหน้าเคลื่อนไหวมากสำหรับกองหน้าของ เชลซีที่ให้ความสนใจในหลายๆคนเนี่ยตอนนี้เงียบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์โอซิเมน เบนจามินเซสโกหรือว่าวิกเตอร์เคียวเคเรสเองก็ตามนะครับถึงแม้ว่าล่าสุด เคียวเคเรสเนี่ยก็ได้ออกมาแจ้งกับทางประธานสโมสรแล้วว่าผมจะไม่อยู่แล้วไม่เล่นต่อไปต้องย้ายแน่นอน ข้อดีก็คือถ้าเกิดว่าอ่ะอาร์เซนอลคุณรีบปิดดีลฟันธงไปเลยว่าเป็นเบนจามินเซสโก ผมคิดว่าเกียวเคเรสเนี่ย คุณต้องเลือกแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสนะที่เชลซีจะได้กลับไปคุยต่อตัดอาร์เซนอลไปหนึ่งทีมแล้วจะมีให้เลือกอะไรล่ะ คุณบอกว่า ไม่อยาก ไปแมนยูก่อนหน้านี้แล้วถ้ามี choice ให้เลือก แมนยูไนเต็ดกับเชลซี เกียวเคเรสจะมาทีมไหนนี่ในกรณีที่เชลซีจะซื้อนะ คุณจะมาทีมไหนนะก็น่าสนใจก็ติดตามกันต่อไปสำหรับ การเสริมทัพในแดนหน้าของเชลซีรวมถึงถ้าพูดถึงกองหน้าตอนนี้เรามีสองตัวเลือกหลักๆคือนิโคลัสแจ็กสัน นะครับซึ่งติดโทษแบนอยู่ก็ช่างมันก่อนเลียมดีแลบที่กำลังเริ่มเรียกความมั่นใจยังมีมาร์คกิลที่เป็นสำรองนะครับตอนนี้ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวเรื่องของนาโปลีสนใจยูเวนตุสสนใจนะครับอาจจะสามสิบล้านสามสิบห้าล้านยูโรสี่สิบล้านยูโร ผมบอกเลยว่าเชลซีคงไม่สนใจราคานั้น และ ถ้าเกิดว่าเชลซีเนี่ยจะต้องปล่อยนิโคลัสแจ็กสันออกไปได้มีการไปสอบถาม เอ จี ดี เค ว่าค่าตัวเท่าไหร่ยังไงเนี่ยโดนแจ้งกลับมาเป็นร้อยล้านปอนด์แบบเนี้ย เชลซีมันไม่มีตัวตายตัวแทน นะครับ เราคงไม่ตั้งราคาขายนิโคลัสแจ็กสันได้ถึงร้อยล้านปอนด์ขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ สามสี่สิบ ล้านเชลซีคงไม่สนใจจะเพิ่มกว่านี้หน่อยทีมจากเกาโชเซเรียอาเนี่ยก็คงจะไม่มีงบประมาณมากพอผมฟันธงไม่ว่าจะเป็นทั้งนาโปลีแล้วก็ ยูเวนตุส ไม่อยากซื้อแพงๆนะครับก็มีแค่ข่าวความสนใจเพราะนั้นตอนนี้ถ้ายังไม่ได้มีกองหน้าระดับท็อปเข้ามา แจ็คสันอยู่ต่อเทมดีแลบก็พัฒนาไปแล้วก็เดี๋ยวเรารอดูก็จะมี big deal big name ไหม นะครับส่วน เอ จี ดี เค เชลซีคงจะต้องส่องต่อไปแต่พูดถึงในขาเข้านิดนึงที่เชลซีพยายามเดินหน้าคนที่ใกล้ความจริงที่สุด นะครับใกล้เคียงที่สุดก็คงจะเป็นเบนจามินอ่าขออภัย ก็ เป็นทางด้านของเจมี่กิทเทนนะครับ ซึ่ง เมื่อคืนนี้ ไทริกจอร์จก็ได้มีโอกาสนะครับ คือคุณต้อง ถ้ามีโอกาสลงสนาม ต้องทำอะไรบางอย่าง ต้องสร้างความแตกต่างให้ทั้งทีมแล้วก็ทั้งโค้ชเห็นนะฮะว่า เอ้ย เราก็มีของนี่หว่า ไทริกจอร์จเล่นแบ็กซ้ายได้นี่กว่า นี่หว่า ทำประตูได้ มีความมั่นใจ คุณอยากจะได้ปีกซ้ายที่ตัดเข้ามายิงนะครับ เฮ้ย เรามีของอยู่ใช้ได้ไหม ปั้นได้ไหม อ่ะก็เรียก เรียกว่าเรียกความสนใจในตัวเขาได้พอสมควรสำหรับเกมเมื่อคืนนะครับ ในขณะที่เชลซีกำลังพยายามที่จะเดินหน้า อาจจะเอาเท่าไหร่ ดอร์ทมุนด์ หกสิบ ล้านปอนด์ อ่ะ ขออภัย หกสิบ ล้านยูโรเหรอ หกสิบห้า ล้านยูโรเหรอ แพงไปเรามีไทริกจอร์จนะหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเทียบกันได้ไหม แต่อย่างน้อย ตอนเนี้ยไทริกจอร์จมีโอกาสที่จะได้ลงสนามก็คงจะต้องแสดงผลงานนะครับ สุดท้ายนะครับก็ ฝากข่าวถึง อดีตนักเตะเชลซีละกัน อย่างอัลวาโร โมราต้านะ จริงๆก็แวบๆแวบไปแวบมาแล้วก็ไม่ได้แจ้งเกิดอะไรได้กับเชลซีนะครับ ตอนนี้ก็แค่เอาข่าวอัปเดตมาฝากกัน เพราะว่าทางฝั่งเชลซีไม่ได้มีข่าวอัปเดตมากมาย ก็ คิดถึงอดีตนักเตะเชลซีนะครับ ตอนนี้ทางด้านของโคโมก็ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับอัลวาโร โมราต้าแล้วนะครับ เพราะเขาก็จะออกจากกาลาตาซารายแล้วก็จะไม่ กลับไปอยู่กับมิลาน เพราะฉะนั้นก็ ลองดูกันต่อไปว่าจะไปทางไหน แต่คงไม่ได้มาเชลซีนะครับ เชลซีก็คงจะต้องเนี่ย ผมอย่างที่บอก ลองดูว่าเดี๋ยวจะเรื่องของบิ๊กเนมไปคุยกันต่อไหมอะไรไหมสำหรับสโมสรเรา แต่ณปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมนอกจากดีลที่กำลังโฟกัสและคุยมากที่สุดก็คือเจมี่กิทเทนปีกซ้ายนั่นเองนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ Chelsea Everyday และผม BEER CFC ก็ต้องขอลาไปก่อนเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย นี่คือการสนับสนุนช่องทางอ้อมได้ไม่ต้องเสียตังค์ แต่ถ้าใครอยากเสียตังค์อยากจะสนับสนุนนะครับ เราก็ไม่ได้เอาตังค์มาทำอะไร เราเอามาพัฒนาช่องอุปกรณ์แล้วก็สตูดิโอ ตอนนี้เราอยากจะได้ไมโครโฟนที่มันชัวร์ๆก็เลยต้องซื้อนี่เลย ไมโครโฟนยี่ห้อชัวร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ คิว อาร์ Code สามารถสแกนสนับสนุนได้นะครับ คนละ ห้าบาท สิบ บาท สแกนได้ไม่ว่ากันตอนนี้ จากราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เรามียอดยอดสมทบทุนเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้ว นะครับ ก็สนับสนุนกันเข้ามาได้นะครับ อยากจะให้ขอบคุณออกรายการได้เลย ห้าบาท สิบ บาท แค่ส่งสลิปมาแจ้งกันที่เพจ BEER CFC นิดนึงนะครับ ส่วนใครที่บริจาค หนึ่งพัน บาทขึ้นไป สมทบทุน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ อยากจะมีชื่อติดเนี่ย ส่งสลิปมาแจ้งหน่อย ผมจะติดชื่อให้นะครับ เป็นรายนามผู้สมทบทุน ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับ เชลซี Everyday สัปดาห์นี้งดคลับเชลซี เราแค่มาอัปเดตข่าวกันใน Everyday เฉยๆ เพราะว่าผมติดภารกิจที่จะต้องที่ทำงานนะกลับดึกทุกวันนะครับ ก็เลยไม่ได้จัดรายการคลับเชลซี เดี๋ยวดูกันว่าสุดสัปดาห์นี้จะจัดได้ไหมหรือไม่ อย่างน้อยๆเราก็จะกลับมาเจอกันทุกวันก่อนนอนกับผม BEER CFC นะครับ เอาละครับวันนี้ขอทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้